Support behind the scenes นะคะ คุณแม่ซาฟเป็น rock สุดๆ รับแบบ situations ที่หนักกว่าซาฟเยอะ แต่ว่า solid มากๆ แล้วก็ never gave up on me at all, and she's still beside me and behind me always to push me forward and lift me up. So thank you so so much ค่ะ
เบนครับอยากจะขอบคุณใครไหมครับกับ
อันดับแรกเลยนะคะ ขอขอบคุณทีมมาก ๆ เลยค่ะ แม่นาทีมมิลเลนซาลอน แล้วก็พี่เลี้ยงทุกๆคนเลยนะคะ พี่เจน พี่หญิง พี่นิต้า ขอบคุณช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะ พี่มาริโอ พี่ปังปอนวันนี้จะทำเต็มที่ที่สุดเลย ขอบคุณพ่อขอบคุณพ่อแม่ที่ support ใจขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก แฟนคลับทุกคนที่เชียร์ซ่าตั้งแต่นานมาแล้วจนถึงวันนี้ขอบคุณที่ยังรักกันอยู่ ขอบคุณที่ยัง support กัน ขอบคุณสำหรับความรัก ทุกคนที่ให้มา ทางนี้ซ่าอาจจะไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่ซ่าจะเอาชื่อเสียงกลับประเทศไทยให้ได้กับ Miss Intercontinental ให้ได้ค่ะจะทำให้ทุกคนภูมิใจให้ได้ค่ะ
เวเนซ่าครับแฟนๆทางบ้านกระแสเชียร์มากเลย การเดินทางครั้งนี้ของเวเนซ่า ถือว่าสิ้นสุดหรือยังหรือว่ามันจะมีjourney อะไรต่อในขณะถ้าเราเดินทางมาเป็นตัวแทนประเทศไทยเสร็จแล้ว มันจะมีjourney ต่อไปในเวทีต่อไปไหมเอาความรู้สึก
ได้เลยเหรอ
เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกความรู้สึก
วานเนซ่าแบบว่า passionate กับนางงามมาก
มีโอกาส
มีต่อค่ะ
อ่า
เจอเลย
เจอเลย
เจอเลยลูกตาลครับอยากจะขอบคุณอะไรใครไหมครับ
ค่ะก็หนูก็พูดไปแล้วนิดนึงเนาะว่าอยากจะขอบคุณทีมค่ะที่คอยอยู่ข้างๆหนูมาตลอด แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยที่คอมเมนต์แล้วก็คอยทักมาตลอดว่าเห็นทุกๆการพัฒนาก็ดีใจที่มีคนเห็นค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้ว่าหมดเวลาข้างหน้าจะเป็นยังไงค่ะ แต่ก็พยายามจะทำเต็มที่แล้วก็ขอบคุณที่ดูแลเด็กคนนี้มา ให้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีตอนนี้ขอบคุณมากๆเลย
สำหรับลูกตาลนะครับหลายๆคนเห็นศักยภาพของลูกตาลว่าแบบเฮ้ยอยากให้ลูกตาลบนเวที international ถ้ามันมีโอกาส จะเดินทางไปอีกไหม
ความฝันสูงสุดหนูคือเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะรับทุกโอกาสที่เข้ามาเลยค่ะ
ทั้งสองคนอยากจะพูดไหมครับน้องเติ้ลกับ
เจโรก่อนเลย
เจโร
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 ก็ขอบคุณ
เจโรเริ่มจากตัวคนเดียวนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนๆคอย support อยู่เบื้องหลังพี่ๆดีไซเนอร์ที่คอยให้หยิบยืมชุดที่ช่างแต่งหน้าทั้งหมดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ รวมถึงครอบครัวด้วยคอยอยู่ข้างหลังตลอดค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือกันค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทีมค่ะ ขอบคุณครอบครัว แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแบบว่าพี่ๆคนใหม่ๆที่เพิ่งได้รู้จักกันจากผ่านเจนจากการประกวดนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับประสบการณ์ดีๆ ตลอดหลายวันที่ผ่านมา ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยใช่
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากเลยครับกับเวที Miss Global Thailand แล้วก็อนาคตเราจะไป Miss Global
ค่ะ ฝากซัฟด้วยนะคะ ซัฟไม่รู้เลยจะพูดยังไง แต่ว่า I hope that we can all stand together and with the support of these girls and the girls that I've come to this journey with, I really appreciate all of your support, and we will move forward together as Thailand this time on the international stage. So I will hope to do you proud ค่ะ Thank you ค่ะ
แชมป์ครับได้ คิดไว้ในหัวหรือยังว่าได้เตรียมตัวอะไรบ้างหรือยังกับการที่จะไป Miss Global หรือถามพี่มาบ้างหรือยัง
คือซาฟใหม่มากกับวงการนี้เนาะแล้วซาฟก็เลยแบบตอนที่ซาฟเริ่มเตรียมตัวโฟกัสแค่จุดนี้ก่อนค่ะ ทุกอย่างในชีวิตซาฟมันไม่ได้plan มา คือ เหมือนที่ซาฟพูดในห้องดำมันเป็น river มันไปเรื่อยๆ ก็คือตอนเนี้ยเราได้มง Thailand แล้ว เราก็จะ focus on the next steps ว่าจะมง global ยังไงค่ะ
Intercontinental ได้ค่ะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนเลยนะคะซาฟไปเวที Miss Global ส่วนตัวซานะคะ ไป Miss Intercontinental นะคะฝากติดตาม My Journey ด้วยนะคะซาจะทำให้ทุกคนภูมิใจ แล้วก็จะพยายามเอามงกลับมาไทยให้ได้นะคะ จะทำให้ประเทศไทยภูมิใจให้ได้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายที่สุด